ยายชื่ออะไรครับยาย
จ้า ชื่อประเสริมเพชรหินจ้า
ยายแล้วครับ
คือมีใจงูเหลือม
ก็บ้านอยู่ไหนครับ
นี่แหละนั่ง
นู่นบ้านฉันอยู่นู่นบ้านฉันอยู่นู่น
อันนี้ เขาเรียกบ้านอะไรเนาะ
อันนี้บ้านน้องโจดคือกันนั่นแหละจ้ะ
น้องโจเนาะอายุเท่าไหร่เนาะยายเนี่ย
ฉันอายุ 69
ไม่ต้องไหวนะครับเดี๋ยวผมอายุสั่นยายอายุเท่าไหร่ครับ
โอ้ฉันจำไม่ได้
90
90กว่าแล้วเนี่ย
จ้ะ93
91
จ้ะ
93ครับก็ อยู่บ้านนี่ถ้าเกิดใช่ไหมครับ
จ้ะ
อยู่ที่นี่แล้ว
อยู่ที่นี่เด้ตอนนั้นก็น้ำท่วมก็บ้านก็เป็นหลังๆอยู่เนาะเอาอีโป้งมามัดกับต้นเสาเนาะ
ครับ
ก็ทำสองชั้นไม่ได้เนาะบ้านฉัน ที่นี่ก็เอาไอ้โป้งมามัดไว้เลยพอเองเจ็บขี้ก็ไปขึ้นหัวไอ้โป้งไปฉี่ปั๊บปั๊บปั๊บลงไปนู่นเด้ฟางแม่น้ำโขงเด้
เนี่ย เนี่ย
แกเอ้ย
เคยน้ำท่วมมาสักทีแล้วครับบ้านเองเนี่ยตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มีครับ
โอ้ยหลายทีแล้วเนาะ
หลายทีเพราะมันติดมูลเนาะ
จ้ะ ตอนนี้จ้ะมันตอนนี้แต่มันเพิ่งท่วมไปปี
ห่างแค่โลเดียว 3 5 4
53
ครับอันนี้ก็ปี 63
จ้ะ จ้ะ
ครับ
โอ้
ของฉันตำบลละมูลมัน
ย
ทางตำบลละมูลมากกว่าเนาะมันก็เหลือเกือบทุกหลังคาเรือนนะเนาะ
ก็มูลไม่ใช่แค่ไหนมูล
จ้ะ
นั่นแหละ
ใครอยู่ติดละมูลมากหน่อยก็ได้รับความเสียหายมากหน่อยเนาะครับ
ตำบลละมูล
ขอให้อายุยืนยาวนะครับสุขภาพแข็งแรงนะยายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้าสาธุ สาธุขอบคุณเด้อ